ว่า ฟึบเสื้อสีเบิร์ดอยู่นี่ก็เอามาจอดต่อเอาไปสาด เราเติมมันน้ำขึ้นต้องเปลี่ยนแอดก่อน
น้ำน้ำ
เพิ่นว่า
จะเบียดหนึ่งยี่สิบเบียดบ่
นอกค่าเนี่ยดีอยู่ น้ำมาเพื่อสาด หมอหลัก รถค่าระบบ เป็นการ ยับมาสามเมตร มันไปไกลก็บ่บ่บ่ติด
มันเครื่องมัน
ติดเครื่องบ่ได้ นี่นะมันต้องมีชุด พี อี ตอนผสมยา เป็นการบานหญ้าครับ
สวัสดีครับมื้อนี้พามาเบิง เพิ่นซื้อโดรนมาใหม่อบตเจ โดรนเพื่อการเกษตรครับผม ขนาด
ยี่ห้อนี่ดิ
ขนาดเท่าไรก่อ
ติด
ขนาดสิบลิตรครับผม
ล็อกแขนทั้งหมดให้แน่นหนาเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น
อันนี้คือแบตนะครับ มันจะมีแบตทั้งหมดสามก้อน อ่า เอาลงใส่ เขาไก่ว่าไดครับเขาไก่มันบ่ มันบ่ติด มันบอกให้เขาถอยออก
อย่างน้อยสามเมตร
อย่างหน่อยสามเมตรว่ะ
เม็ดอย่างน้อย
ความปลอดภัยไป ปลอดภัยนะ
เครื่องนี้อยู่ในเขตอำเภอตะการครับจังหวัดอุบลราชธานี เอากำลังซื้อเครื่องเอาใหม่มาลองเบิง พี่น้องทั้งเขตอำเภอตะการถ้ามักกะ เอิ้นใช้บริการได้ครับ กำลังพ่นน้ำครับ ใส่การว่านปุ๋ยว่านเข่ามั้ง แล้วก็พ่นยา ในการเกษตรน้ำตรงไฮตรงน่านนะครับ สำหรับพี่น้องทางตะการพืชผลแล้วก็ทางอุบลเนาะครับถ้าอยากได้ผมที่ฝากเบอร์โทรเพิ่นไว้ใต้คลิปด้วยครับเด้อ โทรหาเพิ่นก็ได้เดี๋ยวผมจะฝากเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปมาไหนจะตั้งสายมือมุมล่าง ขอตกลงยังไงก็ค่อยโทรปรึกษาเพิ่นเอารายละเอียด
ปิดใช้งาน